โอ้ย อากาศเช้านี่ก็เป็นสลอกสลัวอยู่พี่น้องเอ้ย บ่เช้าดอกพี่น้อง สิ 2 โมงละ บรรยากาศก็เป็นสลัวสลัว เอาๆ ก็ยังฝนสิตก โซนหม่องใดหม่องหนึ่งนี่แหละพี่น้อง เมื่อคืนก็บ่ตกพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเช้ามาก็เป็นเอาๆ นิ่งๆ อากาศนิ่งๆ ขนาดอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาได้พี่น้อง ช่วงนั้นเป็นอากาศเอาๆ อย่างเดียวล่ะ เบิ่งข้าวเบิ่งน้ำพี่น้อง เมื่อวานก็อัดน้ำหัวพี่น้อง ไปอัดนั่นแหละ ฝั่งนั่นแหละ อัดน้ำหัวแล้วสองหม่องพี่น้อง แบกขี้ดินไป ถ้าฝนตกดีก็คันไถนาหัวโลดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าน้ำหลาย ช่วงนี้ก็เบิ่งข้าวเบิ่งน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำเบิดก็แย่อยู่แล้วพี่น้อง ขาดน้ำบ่ได้ ข้าวก็ได้ ต้องมีน้ำขังตลอดพี่น้อง ชาวไร่ชาวนาก็รอฟ้าฝนธรรมชาติไป คลิปนี้เฮาก็อยู่เถียงนาเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ย เฮ็ดอยากเฮ็ดกินคือเก่าพี่น้องเอ้ย กับบรรยากาศโซนเถียงนาเฮาพี่น้อง โซนเถียงนาเฮาก็มีติดสระ ติดสระ แล้วก็มีของปลูก ของฝัง มีมะม่วง ต้นมะม่วงขึ้นมาเกิดเองสามต้น กินแล้วแกงในไว้ มีมะม่วงน้อย มีมะม่วงใหญ่รวมกันพี่น้อง ปล่อยมันพี่น้อง มันอยู่ฮิมสระพี่น้อง จักมันสิใหญ่ได้ส่ำใดล่ะ ฝั่งนั้นก็ติดต้นมะนาวพี่น้องเอ้ย ขอบสระนะ น้ำเซาะไปจนเกินละ ข้างเถียงก็ต้นมะฮุ่งพี่น้องเอ้ย คันไถนาก็กอไผ่พี่น้องเอ้ย บางนี่ก็เป็นพวกของผักอีต่อ ผักอีตู่ไปมันพี่น้อง ปลูกผักทั่วไป ปลูกผักหน้าฝนพี่น้องเอ้ย หมากฮอกหมากฮุ่งพี่น้อง หมากฮุ่งก็เอียง โค่นแล้วฝนตกได้ ขนาดต้นพร้าวต้นนั้นก็ยังเอียงลงไว้พี่น้อง บ่คือหมู่ <laughs> เอียงสั้นลง แต่ว่าต้นนี้ขึ้นสัดขึ้นดีอยู่พี่น้อง ตั้งดีอยู่ รอลุ้นนำกันพี่น้อง ตัวนี้ก็ได้ 2 ปีแล้ว ปี 2 ปีนี่แหละ เอ้า ปีกว่าๆ 2 ปีนะ จะเข้า 2 ปีนี่นะพี่น้อง ยังเติบอยู่พี่น้อง น้ำมันอยู่ต่ำนะพี่น้อง มันก็เจริญเติบโตดีอยู่พี่น้อง เบิ่งนะ แตกเบอแตกหยังขึ้นมาให้เห็นอยู่ ลุ้นนำกันพี่น้อง มันจะเป็นมะพร้าวใหญ่หรือเป็นมะพร้าวหอมล่ะ บ่ฮู้คือกันพี่น้อง เขามาแล้วมะพร้าวหอมซื้อเขามาก็ได้ เช้านี้ก็สิเฮ็ดเมนูทอดหมูพี่น้อง หมูกรอบพี่น้อง ว่าสิเฮ็ดหมูกรอบกินพี่น้อง กะเพราหมูกรอบนะพี่น้อง เฮ็ดสูตรแบบนี้แหละพี่น้อง ง่ายๆ แบบนี้แหละ สูตรต้มหมูแล้วมาทอดพี่น้อง ต้มหมูแล้วมาทอด ต้มหมูใส่เกลือพี่น้อง ดับคาวใส่เกลือนะ ต้มให้มันสุกๆ พี่น้อง หมูกรอบ ท่งไฮ่ท่งนา เฮ็ดหมูกรอบกินก่อนพี่น้อง เมื่อคืนบ่ได้กินข้าวแลงพี่น้องเอ้ย คืนหุงข้าวไว้อยู่ แต่ว่าบ่ได้กินพี่น้อง ตอนแรกก็หิวอยู่แล้วพี่น้อง ฮอดทุ่มหนึ่งกับ 2 ทุ่มก็เซาอยากเลยพี่น้องเอ้ย ท้องเบาแว่งๆ เลย เซาอยากข้าวเลย หมูกรอบเฮาชิ้นหนึ่งพี่น้อง ทอดให้มันตึงพี่น้องเอ้ย ลวกให้มันตึงนะพี่น้อง หมูสามชั้นพี่น้อง มันสิเอามาทอดพี่น้องบัด ให้มันตึงพี่น้อง โอเค ยังมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง เบิ่งตอนผัดลงก็ได้พี่น้อง เมนูเลยบาดนี่ หมูกรอบ นิดหน่อย โอ้ย โอ้ย เครื่องนิดหน่อย ใส่หยวกลงไป เพิ่มผักนิดหน่อย ตาลนิดหน่อย ชูรสนิดหน่อย ได้แค่นี้พอ เพิ่มสีนิดหน่อย สุดยอด มีน้ำนิดหน่อย ผัดหมูกรอบ สูตรไม่ตายตัว ชิม โอ้ นัว แค่นี้ก็อร่อยแล้ว สิ้นสุดการรอคอย เนาะ นี่ไง คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้อง ที่เข้ามาเบิ่ง กดติดตาม กดแชร์ หมูกรอบผัดบวบ หมูกรอบกะเพราบวบ รวมมิตรพี่น้อง เจอกันกับบรรยากาศหน้าพี่น้อง หอมๆ กินพี่น้อง บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาเฮา